อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ เรื่องของศักยภาพของสถาบันการเงินนะคะ มีหลากหลายโจทย์แล้วค่ะที่ทางด้านของสถาบันการเงินไทยนั้นต้องมีการตีให้แตก แล้วก็สามารถที่จะบรรลุนะคะถึงโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อของประชาชนได้นะคะ รวมไปถึงสินเชื่อของภาคธุรกิจด้วย ล่าสุดค่ะทางด้านของการคัดเลือกบทความการศึกษานะคะ สิบหก ปัญหาหลักเพื่อชีวิตของคนไทย ของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรในด้านการประเมินศักยภาพการทำงาน ของระบบสถาบันการเงินไทยผ่านมุมมองของดรสมประวินมันประเสริฐ รองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กร และรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Economic Intelligence Center หรือว่า อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะได้ระบุถึงศักยภาพของสถาบันการเงินไทยในฐานะคนกลางในการจัดสรรทรัพยากรทางการเงิน ให้กับคนในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงสอดคล้องกับความต้องการของผลิตภาพ เอื้อให้เกิดการสะสมทุนและเทคโนโลยีที่เป็นรากฐานการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้สถาบันการเงินของไทยสอบผ่านในสองคุณสมบัติแรกค่ะ ก็คือการอ้างอิงจากสำรวจของธนาคารโลกนะคะ คุณสมบัติที่หนึ่งคือการมีประสิทธิภาพสามารถจัดสรรทรัพยากรทุนได้อย่างเหมาะสมถูกที่ถูกเวลา สอง คือมีเสถียรภาพค่ะ คือสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับหน่วยเศรษฐกิจ รองรับผลกระทบเชิงลบจากปัจจัยแวดล้อมที่เกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจโลกได้ เห็นได้จากอะไร เห็นได้จากการรับมือจากวิกฤตโควิดในช่วงที่ผ่านมานะคะส่วนคุณสมบัติที่สามค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความทั่วถึงในการวัดถึงสัดส่วนการเข้าถึงสินเชื่อของภาคธุรกิจ ตรงนี้คะแนนยังต่ำนะคะ เนื่องจากเผชิญข้อจำกัดในการเข้าถึงสินเชื่อ มีปัญหาเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและการศึกษาประวัติทางการเงินและแผนธุรกิจ การเรียกร้องหลักทรัพย์ค้ำประกันในอัตราที่สูง ในขณะที่วิกฤตการเงินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งผลทำให้สถาบันการเงินไทยให้ความสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็ดูแลในเรื่องของความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นดังนั้น ต่อจากนี้ค่ะ กุญแจสำคัญอยู่ที่ระบบเศรษฐกิจและการส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการเงิน ควบคู่ไปกับการรักษาเสถียรภาพทางการเงินของสถาบันการเงินไทยล่ะค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันนะครับ